ก๊อกน้ำคุณผู้ชมครับ เวลาเราเปิดน้ำนะครับ มันจะพุ่งแบบนี้ครับ เราไปล้างแบบนี้ใกล้ๆนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำยังไงให้น้ำของเรามันไม่พุ่งกระจายแบบนี้ครับโดยวิธีง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาครับ เรื่องก๊อกน้ำนะครับ เวลาเราเปิดน้ำนะครับก๊อกน้ำของเรานะครับ มันจะเป็นหัวกระจายนะครับ เวลาเราเปิดน้ำไปนะครับ ล้างมือหรือว่าล้างเท้านะครับ เวลามันโดนเสื้อผ้าของเรานะครับ อาจทำให้เสื้อผ้าของเราเปียกได้นะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำให้ก๊อกน้ำของเราครับ ไม่กระเด็นและกระจายได้นะครับ โดยวิธีง่ายๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ เพียงเราใช้สิ่งนี้ครับ ขวดน้ำเก่าๆแบบนี้ครับ หรือว่ากินเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งโยนทิ้งหรือว่านำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาทำให้ก๊อกน้ำของเราไม่กระเด็นกระจายได้นะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำให้น้ำของเรานะครับ ไม่กระเด็นหรือว่ากระจายนะครับ ก็จะมีขวดน้ำแบบนี้ครับ ขวดน้ำอัดลมที่เรากินแล้วนะครับ แล้วก็สายยางครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ครับ จะเป็นท่อ PVC ครับ เราจะนำเนี่ยครับ มาประกอบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เราตัดครับ ตัดตรงคอขวดเนี่ยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราตัดมานะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ ส่วนท่อ PVC เราก็ตัดครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ครับ เราจะใส่ท่อ PVC ลงไปแบบนี้ครับ มันก็จะพอดีเลยครับ แล้วก็ตอกให้มันแน่นนิดนึงครับ เนี่ยเวลาเราใส่ครับ แต่ตรงนี้มันใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่านะครับ เราก็หาท่อสายไฟแบบนี้ครับ ดูเล็กๆแบบนี้ครับ เพื่อจะสอดเข้ากับสายน้ำของเราครับ แบบนี้ครับ ให้เราตัดก่อนนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ ส่วนอันนี้มันยังไม่แน่นครับ ให้เราตอกเข้าเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอกเข้าไปจนให้มันแน่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แน่นแน่นอนครับ ไม่มีหลุดครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็หา ท่อแบบนี้ครับ สายไฟแบบนี้ครับ มาใส่ตรงนี้ครับ เวลาเราใส่สายยางครับ มันจะใส่ง่ายนะครับ เนี่ยครับเวลาเราใส่สายยางไปนะครับจะใส่ง่ายกว่านะครับ ถ้าเราใส่ตรงท่อ PVC เนี่ยมันจะใหญ่ครับใส่ยากครับ เราก็ใส่แบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราประกอบแล้วครับ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราเจาะรูตรงนี้ครับ ใช้สว่านหรือว่าไฟลนก็ได้นะครับ ถ้ามีตะปูก็ใช้ตะปูเจาะก็ได้ครับ เวลาเจาะนะครับ เราไม่ต้องเจาะรูใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับรูพอนี้พอประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ในการทำหัวก๊อกน้ำ ไม่ให้น้ำกระดอนกระเด็นใส่เราครับเสร็จแล้วครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็นำไปเสียบกับตัวก๊อกน้ำได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราใส่นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็ใส่ไปปกตินะครับแล้วก็หาสายรัดครับ ถ้าไม่มีสายรัดแบบนี้ก็หาลวดนะครับมามัดครับ นี่ครับ เวลาเราเปิดน้ำก็เปิดได้เลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเราไม่ชอบหัวแบบนี้เราก็เปลี่ยนหัวได้นะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ครับ ครับสามารถเปลี่ยนหัวได้หมดครับคุณผู้ชมครับ หรือว่าจะเป็นหัวเดิมก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ชอบหัวแบบนี้นะครับ จะใช้หัวเดิมก็ได้ครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ครับ เราสามารถนำไปใช้กับ ก๊อกน้ำล้างจานหรือว่าอ่างล้างจานได้หมดเลยครับ แบบนี้ครับ หรือว่าจะไปใช้กับในห้องน้ำก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ เวลาถอดก็ถอดง่ายครับ แกะตรงนี้แล้วก็ถอดออกแค่นั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำนี่ครับ หัวก๊อกน้ำแบบนี้ครับ เปิดใช้ได้เลยสะดวกสบายครับ และน้ำไม่พุ่งกระเด็นมาหาตัวเราด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ แค่ขวดน้ำขวดเดียวครับ ก็สามารถ ทำให้ก๊อกน้ำของเรา ไม่กระเด็นและกระจายได้ในวันนี้ครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ